ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่ช่อง LSMBET369 กันด้วยนะครับ ในวันนี้ผมมาแนะนำเกมสล็อตนะครับผมในค่าย Spadegaming นะครับผมในเว็บไซต์ LSM99 นะ ก็เป็นเกมสล็อตนะครับผมที่มีชื่อว่า Candy Pop นะครับ ก็เป็นเกมอาจจะเรียกไงนี่เป็นเกมเก่าแก่นะครับผมของค่ายนี้เลยนะมาตั้งแต่ค่ายนี้ยังใหม่ๆเลยมั้ง ซึ่งเกมนี้ก็ผมเชื่อว่ายังมีคนที่อ่าไม่รู้จักอยู่นะครับ ส่วนใครที่รู้จักแล้วก็อ่าดูกูก่อนก็ได้นะ เออไม่ต้องรีบปิดไปไหนนะครับผม โอเคเดี๋ยวเป็นไงผมจะเราไปดูกันเลยดีกว่านะ สำหรับคนที่แบบว่าเพิ่งเข้ามาวงการเล่นใหม่ๆนะครับผมพวกเกมอะไรพวกนี้ก็อันนี้เป็นหนึ่งในเกมสล็อตนะครับผมที่เข้าง่ายแตกง่ายนะครับผมอันนี้ผมก็เคยลองเล่นไปหน่อยหนึ่งแล้ว ก็จะมีนะครับผมจะมีรางวัลตั้งแต่อ่าจะมีสามด่านนะเออก็แต่ละด่านนะครับผมวิธีการเพิ่มระดับด่านนะคือเราต้องเล่นไปให้ถึงระดับหนึ่งนะมันถึงจะปลดล็อกด่านใหม่ให้นะผมซึ่งตอนนี้ผมเหลือแค่ด่านสามแล้ว โอเคเดี๋ยวผมขอกดเป็นด่านสองให้ดูกันนะครับ อ๋ออันนี้คือโบนัสที่ผมเคยปั่นแตกไปนะอันนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับผม โอเคมา ก็อันนี้เป็นรูปแบบหน้าตานะครับผมของการเล่นนะส่วนตรงนี้ก็เป็นการปรับ bet นะครับผมว่ามี bet เท่าไหร่อะไรยังไงให้เราเลือกบ้างนะครับ อันนี้ก็ถามอันนี้ถ้าปรับละเอียดนะใครที่อาถนัดกับพวกนี้ก็สามารถกดปรับกันได้นะครับ โอเคอันนี้เป็นตัวเร่งนะครับผมเป็นปั่นเทอร์โบนะส่วนตรงนี้ก็เป็นปั่น auto แล้วครับผมก็สามารถเลือกได้นะว่าอาชนะเนี่ยคืออยากชนะทั้งหมดเอาเท่าไหร่อะไรยังไงนี่ก็แล้วแต่นะ โอเคมาเดี๋ยวลองปั่นให้ดูก่อนครับผม อ่ารูปแบบการเข้าก็จะประมาณนี้ครับคือต้องให้ ผลไม้อะที่เป็น ไม่ใช่ผลไม้ที่ลูกอมนะครับผมที่เป็นแบบเดียวกันอะเข้าให้ได้มากกว่าสามชิ้นขึ้นไปนะครับมันถึงจะให้แล้วเนาะ มาก็เดี๋ยวขอปั่นให้ดูสักตาสองตาก่อนแล้วกันนะครับ เออต้องอย่างเงี้ยครับผมมันถึงจะให้เรานะต้องเป็นสามชิ้นเรียงนะครับผมไม่ใช่แบบสามชิ้นประกบติดๆเฉยๆนะครับต้องเรียงกันนะครับ เออได้โอเคมา ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมกับเกม Candy Pop นะเป็นเกมสล็อตเก่านะครับผมที่อยู่ในค่าย Art Spadegaming มาก็นานแล้วนะ อู้ได้เยอะอยู่เว้ยอู้ถ้าได้ส้มมาเนี่ยอาจจะได้เป็นโบนัสเข้าก็ได้นะครับเกือบโชว์โบนัสให้คนดูละ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมกับเกม Candy Pop ของค่าย Spadegaming นะต่อไปก็เป็นวิธีการถอนเงินนะผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะมาผมขอเล่นต่อละ ต่อไปก็เป็นวิธีการถอนเงินนะครับผมก็มาที่หน้ากระเป๋าตังค์เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เลือกนะครับผมเป็นเลือกค่ายที่เราต้องการจะถอนเงินนะครับผมอันนี้ผมยกตัวอย่างนะผมก็จะถอนเงินอาค่ายนี้ผม Spadegaming นะครับ โอเคก็กดถอนเงินไปครับผม เห็นไหมครับผมง่ายๆใช่ไหมล่ะทั้งการเติมเงินนะครับผมและการถอนเงินนะง่ายมากเลยนะครับผมกับการเล่นเว็บไซต์ LSM99 นะครับผมใครที่อยากเล่นนะผมก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างเพื่อไปสมัครเล่นกันได้นะครับผม และสำหรับวันนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับผมในคราวหน้า สวัสดีครับ